นะครับกับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านที่ติดตามช่องนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับวันนี้ให้ชม นกฝึกต่อนะครับที่แบ่งมาจากบ้านพี่เพชรวันนั้นนะครับนี่ครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าเข้าตานะครับ ก็เริ่ม ขันเริ่มขึ้นแล้ว เอาแขวน ปั๊บก็หันหลังให้ก็เอาเลยนะครับ ตัวนี้เสียงกลางปีนๆนะครับ กุกเดียว ตัวนี้มีคารมนะครับ ตอนเรียกถ่ายไม่ทันนะครับ เรียกเสียงค่อนข้างกลางไปหาใหญ่นะครับ ตัวนี้ เรียกเพราะนะครับ แต่เวลาขันโยนเนี่ย กุกนี่เขาจะ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มีเอกลักษณ์นะครับ กุกจะแผ่วหน่อยนะครับ นกสายภูเขานะครับ ตัวนี้ก็ ยังไม่เข้าหน้าเข้าตาดีเท่าไหร่เข้าไปก็จะตินดิ้นดิ้นหน่อยนะครับ แต่ขันนะครับ ผมยังไม่ได้ลองเอาขึ้นพะเนียดดูเลย แต่น่าจะเอาแล้วครับ เอาย้ายที่มาแขวนก็ยังเอาเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวนะครับ ดูยืดเส้นยืดสาย <laughs> นะครับท่านใดสนใจนกฝึกนะครับ เสียงนี้นะครับ ก็โทรสอบถามได้เลยนะครับผม เสียงโอเคอยู่นะครับผมมีคารมนะครับนก มีขัดละ ผมได้ยินขัดละ ตอนมันเรียกนะครับ กินอาหารอยู่เดี๋ยวก็คันเองนะครับ เมื่อกี้เรียกใส่กันมาถ่ายไม่ทันนะครับนี่ครับ นกอายุกงกับ2 ปีนะครับ พร้อมฝึกนะครับผม เอาไปก็ต้องรอเข้าหน้าเข้าตาสักหน่อยเนาะอยู่กับผมก็ยังดิ้นอยู่เลยนะครับเอาดิ้นแต่ขันนะครับนกดิ้นจะเล่นดีนะครับ แต่มันก็ดิ้นรู้นะครับ ไม่ได้ว่าดิ้นแบบว่ากรงแตก <laughs> เดี๋ยวผมพาไปชมลายใกล้ๆนะครับดูผมเข้าไปก็จะดิ้นหน่อยนะครับ ยังไม่เข้าหน้าเข้าตาดีเนี่ยครับก็ดิ้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาผ้าคลุมนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้เปลี่ยนกรง ถ้าเปลี่ยนกรงก็ต้องเอาใส่กรงผ้าคลุมครับ นกเพราะว่าตีดิ้นดิ้นหน่อยเดี๋ยวก็นิ่งนะครับ แต่ผมเอาไปแขวนต้นไม้ก็เล่นแล้วนะครับ ตัวนี้กุกเดียวนะครับนี่ตัวเบลอเลยนะครับ เสียงกลางปีนปีนไปหาโตนะครับ ถ้าเต็มที่ก็น่าจะเสียงเกือบใหญ่นั่นแหละครับ ตัวนี้ ถ้าขึ้นต้นอะไรดีๆนะครับ เนี่ยครับเขาก็ดิ้นรู้เรื่องนะครับ นี่ครับนกภูเขานะครับนี่ตัวใหญ่นะครับถ้านกได้เป็นต่อนิ่งดีๆ ก็จะดูดีกว่านี้นะครับผมท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับผมนี่นะครับนี่ครับนกเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามาก็อย่างนี้ครับ จริงๆหางไม่หักนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนกรงใหม่ก่อน นี่ดูลายคงลายคอนะครับมีคารมนะครับ ตัวนี้กุกเดียวนะครับ ดูสรีระนะครับ สนับคงสนับปีกนะครับ ครับฝึกนี่ผมว่าน่าจะเก่งไวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่มีเวลาฝึกถ้ายังอยู่ก็จะฝึกไว้อยู่ครับนะครับ เดี๋ยวก็เนาะถ้าเก่งแล้วก็แบ่งตามเกรดนะครับ <laughs> แต่ผมว่ามีแววนั่นแน่นอนเพราะว่าผมก็คัดมานะครับ ครึ่งวันนะครับ ผมกว่าผมจะได้มาแต่ละตัวนะครับ <laughs> นั่งฟังนั่งดูอยู่ดูแววนะครับตัวนี้สู้นกดีนะครับ แต่ตอนนี้ยังจดไม่คูครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนหน้านะครับ แต่พอออกมาขัน เอาออกมาแขวนไกลๆนี่ขันขันเลยนะครับปากเบาดีอยู่นะครับ ผมแต่อยู่ข้างในไม่ขันนะครับ แต่ออกมาข้างนอกขัน เมื่อวานก็คู่กัน เห็นคู่กันแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ก็เลยจับถ่ายคลิปนะครับ เป็นลายตัวเลยท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ นี่นกเขาใหญ่ สายภูเขาแท้นะครับนี่ครับจะเป็นสไตล์นี้นะครับ นกฝึกนะครับ ไม่ได้นิ่ง 100% นะครับผม <laughs> แต่เล่นนะครับ แต่ถ้าเอาออกป่านี้เล่นแน่นอนนะผมดูละ เดี๋ยวผมจะทยอยเอาขึ้นต้นไม้ไว้ก่อนนะครับ เอาใส่พะเนียดขึ้นเลยนะครับไปดูว่าเขาจะเล่นไหมจะขันไหมเนาะ นกฝึกนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ จะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับนี่ครับตัวนี้กุกเดียวเสียงกลางไปหาใหญ่นะครับ เรียกเพาะนะครับตัวนี้โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ